สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พบกันที่สวนข้างบ้านนะครับของสวนยายปัดนะครับ เป็นบรรยากาศผักนะครับผักกาดที่ปลูกเองนะครับกำลังน่ากินเลยนะครับ ศรีสะเกษฝนตกนะครับวันนี้ มาประมาณช่วงตีสี่นะครับชุ่มฉ่ำเลย นะครับ ใครที่เกี่ยวข้าวก็จะเปียกหน่อยนะครับข้าวพวกข้าวเหนียวพวกข้าวกอขอสิบห้า ช่วงนี้ก็เริ่มเกี่ยวกันแล้วนะครับอาจจะโดนผลกระทบจากฝนตกนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับนี่ผักที่ปลูกไว้กินเองนะครับปลูกทั้งปีนะครับผักพื้นที่ตรงนี้ ก็โชคดีนะครับมีที่ที่ปลูกผักนะครับปลูกหมุนเวียนนะครับแต่ส่วนมากก็จะเอาไว้แจกนะครับไม่ได้เอาไว้ขายสักเท่าไหร่นะครับยายปัดนะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับกับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพิ่ง เมฆเพิ่งจางออกนะครับเมฆฝน ตอนเช้าๆก็ยังมีฝนอยู่นะครับ ฝนปล่อยๆนะครับ เรียกนึกว่าจะมีลมหนาวนะครับ หมดหมดตรงนี้น่าจะหนาวนะครับหมดจากฝนช่วงนี้น่าจะหนาวเห็นมีลมมาสักพักหนึ่งก็ ก็ยังมีฝนนะครับ ผักงามๆยามเช้าๆนะครับ นี่กำลังสวยเลยนะครับกินกำลังดีเนี่ยจิ้มน้ำพริกจิ้มป่นปลาบ้านเราเนี่ย เครื่องฟ้ากำลังหาใบกะเพรานะครับไว้ ผัดนะครับวันนี้ ผัดกะเพราหมูเช้านี้นะครับ
กะเพราสดสด สั่นนกมันสด
อืม
ผัก
ปลามองปลามองตัวนี้หน้ามองข้องโคสีเห็นบ่โคสีอุทุมพรบ่โอ้นี่นะครับ
แขนนี่ละ
ปลามองยามเช้านะครับนี่ครับกับ โอ้ได้ทั้งปลาขาวได้ทั้งปลาดุกนะครับปลาช่อนปลา ปลาหมอนะครับแหมหมานหมานโลกว่ามันขึ้นในพยายามบ่
เมื่อคืนก็ได้หลายเติบอยู่
นี่ยามเช้าๆนะครับมีของกินแบบนี้นะครับช่วงนี้นะครับฤดูนี้เป็นปลามองนะครับ ได้ทุกวันเลยเนี่ยผมมาถ่ายคลิปทุกวันเลยนะครับ นี่บางบางคนได้เยอะก็จะทำปลาร้าแต่มันไม่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้ปลามันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนหาบเอายุคยุค เอ่อ ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนี่หาบเลยฤดูนี้หาปลา
อีหมูเก็บข้าวท่านแล้วเนาะเนาะ
เพิ่นเกี่ยวหรอบ่
เกี่ยวแต่หมูกรตากหมูว่า
เผาสิบห้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
โอ้แล้วมีข้าวเหนียวอยู่บ่
ของมีหน้าประจำ
อืม อีกของฝากนะครับ คุณแม่ยายหมอนเนาะไปร้อยเอ็ดมานะครับ ของฝากแบบอีสานก็ต้องแบบนี้นะครับ นี่ใคร พี่น้องมีอะไรก็จะให้มานะครับ นี่ญาติเยอะนะครับ ไปร้อยเอ็ดมาวันก่อนก็ได้ สิ่งนี้มานะครับ นั่นก็คือ ฤดูปลาเนาะก็จะได้ปลาร้ามานี่ครับปลาร้าร้อยเอ็ดเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกัน ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันปลาร้าร้อยเอ็ดเคยเห็นแต่ปลาร้าม่วงสามสิบนะที่ได้มาเป็นถังแบบนี้ มีญาติอยู่ที่ม่วงสามสิบอยู่เด้อ นะครับ นี่ให้มาเป็นห่อเป็นถังแบบนี้นะครับ ปลาร้าปลาธรรมชาติเนาะนี่นี่ได้สองกระปุก เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของปลาร้าไปของฝากนี่นะครับ คือถ้ามีอะไรก็จะฝากกันแบบนี้นะตามแบบ แบบโบราณนะแบบวิถีอีสานของเรานะเพราะว่า เป็นของที่ ชื่นชอบนะครับใน แวดวงคนแก่นะครับอ่า ผมก็กินอยู่นะครับแต่ว่าต้องกินสุกนี่เรามาดูปลาร้าหน้าตาของปลาร้าร้อยเอ็ดนะครับ นี่จากการหาปลามาเก็บไว้แบบนี้นะครับนี่ก็เป็นปลา ปลากระดีนะครับปลากระดีโอ้กินแล้วก็ปลา ปลาหมอนะครับนี่ปลาร้านี่สีสันของปลาร้าร้อยเอ็ด นี่ครับ ถ้าเป็นของฝากที่ทำเองนี่มันจะมีแบบ ไม่ได้ซื้อได้หานะเวลาไปเยี่ยมยามกันก็จะได้ของฝากแบบนี้นะครับสิ่งที่เนี่ยสิ่งที่เขาหาปลามาเก็บไว้ไว้ทำทำฝากทำต้อนเวลาญาติมาก็ให้เป็นไหแบบนี้นะครับแต่ก่อนเขาจะใช้ไห นี่ก็คือไม่ได้ใช้ไหใช้เป็น เอ่อ อะไรนะเขาเรียก กล่องพลาสติกเลยแล้วก็ทำแบบนี้ก็ก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่ผมยังไม่ได้ชิมรสชาตินะเดี๋ยวต้องรอสุกก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เรื่องดิบแต่นะครับเฟื่องฟ้าก็ก็ต้มก่อนเวลามาใส่ส้มตำแต่ก่อนเขาก็กินกันอยู่แต่ว่าเราก็ ระวังไว้ดีกว่า รักษาสุขภาพไว้ดีกว่านะครับ
เออใช่
ก็แนะอยากแนะนำให้กินดิกินสุกมากกว่านะครับ
ส่วนมากเราก็จะต้ม
อืมเดี๋ยวนี้ก็มีพวกปลาร้าขวดปลาร้ามาขายปลาร้าบ้านๆก็ก็ ก็จะเป็นแต่พวกกลุ่มที่ทำไว้กินเองแบบนี้นะครับอาจจะส่ง
อืมเราทำ
ขายแบบเหมือนเขาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีวิทยาการที่ทันสมัยในการผลิตอาจจะคนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของความสะอาดไป
อืม
แต่ว่าแบบนี้ก็ทำมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่รุ่นเก่านะครับเนี่ยเนี่ยแบบปลาร้าที่แม่ผมทำแต่ก่อนที่คลิปที่ผมทำสูตรปลาร้ากับแม่ก็คือสูตรโบราณไม่ได้มีใส่ถุงมือถุงมือก็มี เอ่อเอ่อเป็นแบบธรรมชาติที่ทำให้เห็นเรื่องของการทำปลาร้าแบบนี้นะครับก็คือใช้รำใช้เกลือแบบบ้านๆนะให้เห็นถึงตรงนี้เพราะว่าเกิดต่อไปคนรุ่นนี้หมดไปอาจจะไม่เห็นวิธีการทำบ้านๆแบบนี้นะก็อยาก แบ่งปันในในคลิปที่ผมทำปลาร้ากับแม่ไว้เอาไว้ต้นต้นช่องอยู่นะครับตอนนี้นะครับเอาอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับพามาดูผักแล้วก็วนมาหาเรื่องการหาปลาแล้วก็เนี่ยสุดที่สุดก็คือเอาทำไว้ฝากญาติพี่น้องนะครับไปร้อยเอ็ดมาก็ได้ปลาธรรมชาติ ปลาร้าธรรมชาติมามากินนะครับไว้ปันพี่ปันน้องใน ละแวกนี้แหละครับนะครับสำหรับ ปลาร้าร้อยเอ็ดแล้วก็บรรยากาศยามเช้าที่ศรีสะเกษนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ